ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ลือแรงมาก ติ๊ก เจษฎาพร เตรียมนำลมพัดผ่านดาวไปสร้างละครป้อนช่อง7สี ถือว่าเป็นข่าวดีค่อนข้างฮือฮาไม่น้อย ว่าววินิจฉัยกุล หรือคุณหญิงวนิตา ดิถียนต์ นักเขียนชื่อดังและศิลปินแห่งชาติ ได้ออกมาเปิดเผยกับสมาชิกเว็บไซต์พันทิป .com อย่างคุณผู้สาวเมืองยศว่า ใจอ่อนยอมขายลิขสิทธิ์หนึ่งในนวนิยายขวัญใจนักอ่าน อย่างลมพัดผ่านดาว ให้กับติ๊ก เจษฎาพรผลดีนำไปสร้างละคร หลังคุณหญิงไม่อนุมัติขายลิขสิทธิ์เรื่องนี้ ให้ผู้จัดละครรายใดที่เคยยื่นซื้อเข้ามา เพราะเป็นหนึ่งในบทประพันธ์ที่รักมาก แต่เพราะเห็นถึงความตั้งใจของหนุ่มติ๊กจึงยอมขายให้ และที่ฮือฮาเพิ่มเข้าไปอีก ก็คือหนุ่มติ๊กเตรียมนำลมพัดผ่านดาวไปสร้างป้อนให้วิกหมอชิตซึ่งอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหากข่าวลือนี้จริงจะถือว่าเป็นการ comeback วิกหมอชิตในรอบหลายปีของติ๊ก เจษฎาพรหลังเคยร่วมงานในฐานะนักแสดงในละครปริศนาและนางสาวจริงใจกับนายแสนดีสำหรับลมพัดผ่านดาวเป็นเรื่องราวของวายุชายหนุ่มรุ่นน้อง ซึ่งมีอายุน้อยกว่า 7 ปี ผ่านเข้ามาแต่งเติมสีสันให้กับชีวิตสุดแสนจะธรรมดาและเรียบง่ายของราชา เขาสอนให้เธอรู้จักความรัก และลักษณะการดำเนินชีวิตและลักษณะนิสัยของทั้งคู่ที่แตกต่างกันทำให้เกิดความไม่เหมาะสมหลายๆ อย่างจนกลายเป็นอุปสรรค ดารชาซึ่งทำงานประจำมีบ้านมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมีความรู้มีการศึกษาดีและเป็นที่นับถือตาของใครหลายๆคน ขณะที่วายุเรียนไม่จบมหาวิทยาลัยอาศัยทำงานเป็นจ็อบขึ้นเหนือลงใต้ได้ตลอดไม่มีงานประจำแม้เงินจะดีมีความสามารถแต่เขาไม่รู้จักเก็บหอมรอมริบไม่คิดถึงอนาคตใช้ชีวิตแบบวันต่อวันเวลาทำงานก็เต็มที่ถึงเวลาอยากพักก็พักไม่รู้วันรุ่งขึ้นจะเป็นยังไงพอเจอปัญหาก็มักจะเป็นฝ่ายเดินหลบออกมาไม่รู้จะแก้ต้นสายปลายเหตุไม่อยากมีลูกไม่เห็นความสำคัญของการแต่งงานทั้งดารชาและวายุต่างตกหลุมรักกันแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะลงเอยกันคนรอบข้างของดารชาต่างไม่ยอมรับวายุ วายุเองก็รู้ตัวเองว่าแตกต่างจากดารชาเมื่ออุปสรรคบนเส้นทางความรักของทั้งคู่เริ่มเห็นเด่นชัดขึ้นขณะเดียวกันทรงวัฒน์ชายหนุ่มที่ดารชาหลงรักมานาน10 ปีและมีอิทธิพลกับความรู้สึกของเธอเสมอกลับมาในชีวิตถึงเวลาที่ดารชาจะต้องตัดสินใจอนาคตของตนเองว่าจะเลือกใครระหว่างทรงวัฒน์และวายุอย่างไรก็ตามรอติดตามความชัดเจนอีกครั้งว่าข่าวลือนี้จริงหรือไม่